สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับข่าวความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติสำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบข่าวดีมีมาอีกแล้วงานใหม่เข้ามาอีกสองงานงานแรกน้าปลามีโพสต์งานเพิ่มค่ะงานมหกรรมอย.เอ็กโปสองพันยี่สิบหกวันที่ยี่สิบสามมกราคมหกเก้าสถานที่ Impact เมืองทองธานีน้องจะขึ้นเวทีเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป และอีกหนึ่งงานแม่อังมีโพสต์คอนเฟิร์มงานเพิ่มค่ะชื่องานงานเชฟชวนชิมออนทัวร์วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า สถานที่เซ็นทรัลกระบี่น้องจะขึ้นเวทีเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองงานนี้รอรับความสุขความสนุกได้เลยนะครับส่วนคิวงานในวันนี้น้องไรอัลมีโพสต์เชิญชวนแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับไว้ดังนี้วันนี้พบกันที่งานมินิคอนเสิร์ตสุดพิเศษพบกับไรอัลกาจบัณฑิตณร้านอาหารร่มไม้ริมนาพุทธมณฑลสายห้าจังหวัดนครปฐมเวลา ยี่สิบนาฬิกาขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วพบกันครับร้านกาจบัณฑิตร้านไมค์หมดหนี้ยุงข้าวเรคคอร์ดและนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบข่าวความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติ
Mittens, scarves, and cozy coats. Sleigh bells ring through frosty moats. Candy canes and mistletoe. Feel the magic, watch it grow. Holiday magic fills the air. Love and